งวดก่อนเราทำได้เกือบเป๊ะ ให้ 878 แต่ผลออก 898 ต่างกันเพียงหลักเดียว งวดนี้สุดเดชกลับมาล้างตา พร้อมวิเคราะห์ทุกหลักจากสถิติจริง และจับชุดลุ้นตรงท้ายคลิปที่คุณต้องดูให้จบ เพราะนี่ไม่ใช่การเดา แต่มันคือการคำนวณที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วทุกงวด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเสียงจาก AI นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับ ในคลิปนี้เรากลับมาพบกับรัฐบาลนะครับ แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นะครับ งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับทำได้แค่ 878 มันออก 898 ผิดตัวเดียวนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่ในงวดนี้นะครับ มาเริ่มที่ใบแรกนะครับ เด่นรอสนก็คือ110 หน่วยนะครับมี 2 สูตรนะครับ 7 ตัว 1 สูตร 8 ตัว 1 สูตรนะครับ เดินมาแล้ว 700 กว่างวดนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตรเก่าจากปี 64 นะครับ 1 สูตรกับปี 61 1 สูตรนะครับวิธีดูก็ดูซ้ายมือก่อนเนาะ1 2 3 4 5 อันนี้คือลำดับงวดและช่องต่อมา อันนี้คือเลขที่ออกในอดีตนะครับ เรียกว่าสถิติขวามือช่องต่อมาอันนี้คือเลขเด่นสูตรที่1นะครับ อันนี้เด่นสูตรที่2และขวามือคือตัวชนทั้ง2สูตรนะครับ นี่นะครับ มันเข้า2ตัวนะครับ6กับ7กลับไปดูซ้ายมือเลขที่ออก6 8 7นะครับ มา2ตัว6กับ7ทีนี้เราไปดูเลขชนอยู่ด้านล่างนะครับ ในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ ชน1 4 6 7 8นะครับ อันนี้คือเลขเด่น2สูตรนะครับ ผมจะใช้เลขชนนะครับ1 4 6 7 8ผมจะนำไปกรอกในโปรแกรมจับชุด งวดที่แล้วหลุดนะครับนี่ตัวชนหลุดนะครับ มันจึงเป็น878นี่ แต่มันออก898 7ไปข้างล่างนะครับหลุดไปล่าง ก็ถือว่าหลุดนะครับถือว่าผิด ต่อไป110นะครับ110ในตำนาน มาต่อกับเด่น110ร2ก็คือ110นะครับเด่น8ตัว2สูตรนะครับ สูตรจากปี60นะครับ ดูเลขชนนะครับดูขวามือในช่องเลขชนนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับคือเลขชน ผมจะนำเลขชนไปใช้นะครับก็คือ2 3 4 5 6 8อันนี้คือเลขชน2สูตรนะครับ นี่สูตรที่1ดูซ้ายมือนะครับสูตรที่1สูตรที่2และขวามือตัวชนนะครับ2 3 4 5 6 8นะครับ ตัวชนด้านบนนะครับงวดที่แล้วมา2ตัวเลยนะครับ8กับ9นะครับดูซ้ายมือเลขที่ออก898นะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปร้อยหน่วยในตำนาน ทีนี้มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับร้อยหน่วยในตำนานรอนอก็คือร้อยหน่วยนะครับ เด่น8ตัว2สูตรทะลุโปรแกรม ทะลุโปรแกรมก็คือ700กว่างวดนะครับ เป็นสูตรเก่าจากปี59 1สูตร ปี61 1สูตรทีนี้เลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือนะครับ มีคำว่าชนนะครับขวามือให้ดูด้านล่าง นี่นะครับ ตัวชนนะครับ0 2 3 6 7 8นะครับ ผมก็จะนำไปใช้นะครับ ดูอดีตด้านบนนะครับเข้าเลข8นะครับตัวชนและดูซ้ายมือเลขที่ออก898นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยสูตรเดิมนะครับ เลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดเลยนะครับ วันนี้เน้นให้4ตัวโอ้ไม่ใช่4ตัว เน้นให้5ตัวนะครับ ขวามือนะครับ4 0 9 2 1นะครับ อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับ ก็ดูจากอดีตด้านบนนะครับ เลขสีแดงนะครับจากเลข10ตัวมันมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีแดงงวดล่าสุดอยู่ขวามือเลยเลข8นะครับและดูซ้ายมือเลขที่ออก898นะครับเข้านะครับนี่เลข6ก็ออก696นี่เลข9ก็ออก978นะครับ สังเกตเลขสีแดงอยู่ขวามือนะครับ นี่ภายใน5ตัวนะครับ งวดนี้นะครับ40921 เด่นหลักร้อยนะครับจากเลข10ตัว เน้นให้แค่นี้นะครับเน้นได้แค่นี้5ตัวนะครับ0 1 4 9นะครับนี่คือเด่นหลักร้อย ต่อไปเด่นหลัก10นะครับ10บน มาต่อกับหลัก10บนเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับ จากเลข10ตัวนะครับนี่นะครับเลข10ตัวผมเน้นให้5ตัวนะครับขวามือ5 1 3 9 4นะครับ ก็ดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีชมพูนะครับอยู่ขวามือหมดเลยนะครับ3งวดล่าสุด อันนี้เลข9นะครับออก98อันนี้เลข9ก็ออก96อันนี้เลข7ก็ออก78นะครับซ้ายมือคือเลขที่ออกนะครับ ส่วนขวามือคือเลขเด่นนะครับสีชมพูจากเลข10ตัวมีเพียงตัวเดียวนะครับ สีชมพูแทนหลัก10บน เน้นให้แล้วนะครับงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับ5 1 3 9 4นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับหน่วยบน มาต่อกับหลักหน่วยบน ซึ่งเป็นคนละใบกับงวดที่แล้วนะครับแต่ก็สร้างมาประมาณ2งวดผ่าน2งวดแล้วนะครับ เลขเด่นเลขชนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ให้ดูด้านล่างสุดเลยนะครับ ผมเลือกให้6ตัวนะครับขวามือ6 7 5 9 1 8นะครับ อันนี้คือเด่นหลักหน่วยบนตัวอดีตเป็นตัวอย่างนะครับเลขสีน้ำเงิน นี่นะครับเลข8อยู่ขวามือเลยดูซ้ายมือเลขจะออก898นะครับเข้านะครับหลักหน่วยอันนี้ก็เลข6สีน้ำเงินนะครับออก96นะครับ พิจารณากันเองนะครับ6ตัว6 7 5 9 1 8นะครับ ต่อไป10หน่วย มาต่อกับ10หน่วยบนนะครับ เด่น8ตัว2สูตรทะลุโปรแกรม700กว่างวดนะครับทะลุโปรแกรมก็คือ700กว่างวดเป็นสูตรเก่าสูตรในตำนานเป็นสูตรเก่าสูตรปี60นะครับ1สูตรปี59 1สูตรดูเลขเด่นเลขชนขวามือนะครับมีคำว่าชน ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับผมจะใช้เลขชนนะครับ0 1 2 4 5 7นะครับนี่คือเลขชน2สูตร ดูซ้ายมือนี่สูตรที่1เลขเด่นนี่สูตรที่2เลขเด่นนะครับ นี่คือตัวชน0 1 2 4 5 7นะครับ งวดที่แล้วตัวชนหลุดนะครับนี่นะครับตัวชนหลุดเลข7มันไปล่างนะครับดูซ้ายมือเลขจะออก898นะครับข้างล่าง87มันหลุดไปล่างนะครับถือว่าหลุดนะครับ แต่ผมจะใช้ต่อนะครับตัวชนนี่นะครับ ต่อไปแต้มรวม3ตัว มาต่อกับแต้มรวมทุกหลักนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับสูตรรวมแต้มเด้อแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับให้เลือก7ตัวซ้ายมือนะครับ3 4 3 1 4 7 8 6 5นะครับ3 1 4 7 8 6 5อันนี้คือแต้มเด่น3ตัวบนดูอดีตด้านบนเลขสีแดงนะครับอยู่ซ้ายมือเลข5นะครับนี่และดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับ8 9 8 8บวก9ได้17 7บวก8ได้15นะครับแต้มรวมก็คือ5แต้มรวม3ตัวบน ต่อไปแต้มรวม110นะครับ มาต่อกับแต้มรวม110นะครับสูตรรวมแต้มนะครับ แต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับ ให้เลือก7ตัวขวามือนะครับ6 0 3 5 1 9 7นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนนะครับเลขสีแดง งวดล่าสุดเลข7นะครับอยู่ขวามือ และกลับมาดูซ้ายมือเลขที่ออก8 9 8 8บวก9ได้17นะครับแต้มรวม110ก็คือ7นะครับ หลักร้อยกับหลัก10บวกกันก็ได้17แต้มรวมก็คือ7ต่อไปแต้มรวมร้อยหน่วย มาต่อกับสูตรรวมแต้มร้อยหน่วยนะครับ แต้มเด่นแต้มชนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ แต้มรวมร้อยหน่วยเด้อดูด้านล่างสุดนะครับ เลือก7ตัวขวามือนะครับ5 7 9 1 0 6 8ดูตัวอย่างด้านบนเลขสีแดงนะครับเลข6อยู่ขวามือนะครับ และไปดูซ้ายมือเลขที่ออก898นะครับ ร้อยหน่วยก็คือ8บวก8นะครับได้16นี่แต้มรวมก็คือ6นะครับ ต่อไปแต้มรวม2ตัวนะครับ2ตัวบน มาต่อกับแต้มรวม2ตัวบนนะครับ10หน่วยบนนะครับสูตรรวมแต้ม แต้มเด่นแต้มชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต ให้เลือกซ้ายมือนะครับ7ตัว6 9 2 5 3 0 4นะครับ อันนี้คือแต้มเด่นแต้มรวม2ตัวบนดูอดีตนะครับอดีตด้านบนนะครับเป็นตัวอย่าง เลข7สีแดงอยู่ซ้ายมือนะครับและดูซ้ายมือเลขที่ออก8 9 8 9บวก8นะครับ2ตัวบนนะครับ9บวก8ได้17แต้มรวมก็คือ7นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุป3ตัวตรงนะครับ ต่อกับสรุป มาต่อกับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับรัฐบาลวันที่16พฤศจิกายน68นะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด18ชุดนะครับได้แก่0 3 1เลขสีแดงนะครับ0 5 1 0 5 8 1 4 6 1 4 8 1 5 7 1 5 8 2 1 5 2 1 8 2 4 5ต่อด้วย2 4 8 2 4 9 2 5 7 2 5 8 2 9 7 4 3 7 4 5 7 9 4 8นะครับ ก็ผิดถูกว่าไปตามสูตรเนาะก็ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ เลือกตัวที่ชอบเด้อเลือกตัวที่ชอบนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุป2ตัวบนนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวบนนะครับรัฐบาลวันที่16พฤศจิกายน68นะครับ2ตัวบน เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด19ชุดนะครับ ได้แก่11 15 18 19 31 37 41 45 46 48ต่อด้วย49 51 55 57 58 59ต่อด้วย91 95 97นะครับ ก็ลองพิจารณาและตัดสินใจกันเองนะครับ ต่อไป10ล่างนะครับ มาต่อกับหลัก10ล่างนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับให้เลือก7ตัวขวามือ6 3 0 5 1 7 9นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างอดีตอยู่ด้านบนนะครับเลขสีชมพูเลข8นะครับอยู่ขวามือเลยและดูซ้ายมือเลขจะออก87นะครับเข้านะครับเลข8นะครับ อย่างเลข6สีชมพูก็61นะครับพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปหลักหน่วยล่าง มาต่อกับหลักหน่วยล่างนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์อันนี้คือสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก7ตัวขวามือ3 4 7 6 0 2 5นะครับ อันนี้คือเด่นหลักหน่วยล่างดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนเลขสีเขียวนะครับ เลข7อยู่ขวามือนะครับ และดูซ้ายมือเลขที่ออก87นะครับ อันนี้เลข1สีเขียวออก61นะครับ อันนี้เลข7สีเขียวออก77นะครับเห็นได้ว่ามันอยู่ขวามือ3งวดแล้วนะครับ ฉะนั้น7ตัวนี้น่าจะเดินต่อพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่นล่างในตำนาน มาต่อกับ10หน่วยล่างก็คือเด่นล่างนะครับ8ตัว2สูตร ประมาณ700งวดน่าจะได้นะครับ เป็นสูตรเก่านะครับปี62 1สูตร ปี64 1สูตรให้ดูเลขชนขวามือนะครับมีคำว่าชนนะครับดูด้านล่างเด้อด้านบนคืออดีตนะครับ นี่นะครับชน0 2 4 6 7 8นะครับ และซ้ายมืออันนี้คือเลขเด่นสูตรที่1นะครับอันนี้สูตรที่2ส่วนขวามือคือเลขชนนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเลขคู่เนาะมีเลข7เป็นเลขคี่อยู่ตัวเดียว ตัวชนงวดที่แล้วหลุดนะครับนี่0 1 2 3 4 5ไม่มาจอย มันออก87ดูซ้ายมือนะครับออก87พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวม2ตัวล่าง มาต่อกับแต้มรวมนะครับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับแต้มเด่นแต้มชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต ให้เลือกสัก7ตัวซ้ายมือนะครับ3 9 0 7 5 2 8นะครับอันนี้คือแต้มรวมแต้มเด่นนะครับ2ตัวล่างดูอดีตด้านบนนะครับเลขสีแดง เลข5นะครับอยู่ซ้ายมือนะครับและดูเลขที่ออกซ้ายมือนะครับ8 7 8บวก7ได้15นะครับแต้มรวมล่างก็คือ5นะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุป2ตัวล่าง มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับรัฐบาลวันที่16พฤศจิกายน68นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ รวมทั้งหมด31ชุดนะครับฟังดูก่อนเนาะ00 02 03 05 07 12 14 16 17 30ต่อด้วย32 34 36 37 50 52 54 57 62 63ต่อด้วย64 66 67 70 72 73 75 76 90 94 96นะครับ ใครมีสูตรเด็ดสูตรดังเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเองที่แม่นๆนำมาเทียบและตัดสินใจกันเองนะครับ ผมให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ ชอบตัวไหน ก็เลือกตัวนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ